ในชุมชนแออัดริมทางรถไฟ มีพ่อคนหนึ่งเข็นรถเข็นเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยเหล็กและขวดพลาสติกทุกวัน เขาชื่อว่าลุงเอียด พ่อเลี้ยงเดี่ยว วัยห้าสิบ ผู้ไม่มีอะไรเลย นอกจากลูกชายคนเดียวที่เขารักยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก ทุกเช้าลุงเอียดจะตื่นแต่ฟ้าสาง ใส่หมวกเก่าใบเดิม หิ้วถุงปุ๋ย แล้วออกไปเข็นรถเข็น ไปรับขวด แก้ว และเศษเหล็กตามตรอกซอกซอย เขาไม่เคยอายใครเลย เพราะทุกบาทที่เขาเก็บได้ คือข้าวของลูกและค่าหนังสือเรียนที่เขาตั้งใจส่งให้ลูกเรียนจนจบ ลูกชายชื่อภูมิ เรียนอยู่มัธยมปลาย ภูมิเป็นเด็กฉลาด เรียนเก่ง แต่เริ่มห่างเหินจากพ่อ เขาไม่เคยชวนพ่อไปงานโรงเรียน ไม่เคยพาเพื่อนไปที่บ้าน เพราะอายที่พ่อเป็นแค่คนเก็บของเก่า วันประกาศผลสอบรับทุน ภูมิได้เป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน เขาหันมองหาพ่อ แต่ไม่เห็นพ่ออยู่ตรงนั้นเหมือนเคย จนเพื่อนคนหนึ่งพูดเบาๆว่า เมื่อเช้าเห็นลุงเก็บขวดล้มหน้าปากซอยนะ น่าจะโดนรถเฉี่ยว ภูมิเข้ามาในโรงพยาบาล เห็นพ่อนอนอยู่บนเตียง มือยังถือลูกแก้วใบหนึ่ง หมอบอกว่าพ่อพูดแต่เรื่องขวดแก้วที่เขาเก็บไว้ให้ลูกทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ภูมิร้องไห้กอดพ่อแน่น พ่อ ผมขอโทษ ผมอายพ่อ แต่พ่อไม่เคยอายผมเลย หลายปีผ่านไป ภูมิกลายเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อม เขาเปิดศูนย์รีไซเคิลให้ชุมชน ข้างหน้าศูนย์มีรูปถ่ายพ่อกำลังเข็นรถเข็น พร้อมคำสลักว่า รถเข็นเก่าๆคันนี้ เข็นลูกให้มีอนาคต คติสอนใจนะครับ ไม่มีงานไหนต่ำ ถ้ามันทำด้วยหัวใจเพื่อคนที่เรารัก ความกตัญญูไม่ใช่แค่คิดถึง แต่คือการไม่ลืมว่าใครทำให้เรามีวันนี้ หากใครชอบเรื่องเล่า ประวัติศาสตร์ ลี้ลับ สนุกสนาน และเรื่องราวต่างๆ มากมายบนโลกใบนี้ โปรดกดติดตาม กดถูกใจ ช่องเรื่องเล่าของลุงชิน เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงชินด้วยนะครับ สำหรับตอนต่อไปลุงชินจะมาเล่าเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ